ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ สิบเจ็ด เดือนที่ สิบ ในหัวข้อเรื่อง แสงสว่างแก่ประชาชาติ จงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่มีที่ติและไร้ความผิด เป็นบุตรของพระเจ้าที่ปราศจากตำหนิท่ามกลางชนชาติที่คดโกงและวิปลาส ท่านปรากฏในหมู่พวกเขาดุจดวงสว่างต่างๆในโลก ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้า พี่น้องคะ มีความยากจนมากมายในโลกที่ไม่ควรจะมี ความยากจนไม่ได้มาจากพระเจ้า มันถูกมนุษย์สร้างขึ้น ความยากจนและความอธรรมในโลกนี้ มาจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ และนั่นเป็นเพราะซาตานได้แนะนำความเห็นแก่ตัวนั้นเข้าไปในหัวใจของมนุษย์ มันเป็นผู้รับผิดชอบต่อความมืดในโลกของเรา แต่ขอบพระคุณพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า แม้ว่าความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลก และความมืดมิดปกคลุมผู้คน แต่เราต้องลุกขึ้นและส่องสว่าง อิสยาห์บทที่หกสิบ ข้อที่สองถึงสาม พระเจ้าทรงส่งเรา คริสตจักรของพระเยซูคริสต์มาเป็นแสงสว่างแก่ประชาชาติ และในยุคสุดท้ายนี้ เราจะเปล่งประกายอย่างเข้มข้นที่สุด พี่น้องคะ นี่เป็นเวลาที่พวกเรา ซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้า จะใช้สิ่งที่พระเจ้าได้ประทานให้แก่เรา และเข้าสู่ตำแหน่งของเรา ในฐานะแสงสว่างของโลก พระคัมภีร์กล่าวว่า สถานที่มืดของแผ่นดิน เต็มไปด้วยที่อาศัยของความทารุณ สดุดีบทที่เจ็ดสิบสี่ ข้อที่ยี่สิบ แต่เมื่อเราเข้าสู่ตำแหน่งของเรา ไม่มีพลัง ศัตรู หรือความยากลำบากใดในแผ่นดินโลก ที่สามารถต้านทานเราได้ ดังนั้นจงลุกขึ้นและส่องแสง จงส่งผลกระทบต่อโลกของคุณ คุณคือความหวังและทางออกที่โลกต้องการ พระเจ้าได้ส่งคุณมาเพื่อนำพระสิริ ความเป็นเลิศ และความหมายมาสู่ชีวิตของคนรอบข้าง คุณคือพระหัตถ์แห่งความรัก ความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจของพระองค์ต่อโลกของคุณ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ฉันเป็นความหวังและวิธีแก้ปัญหาที่โลกต้องการ เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงส่งฉันมาเป็นแสงสว่าง เพื่อนำพระสิริ ความเป็นเลิศ และความหมายมาสู่ชีวิตของคนรอบข้าง ฉันเป็นพระหัตถ์แห่งความรัก ความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจของพระเจ้าต่อโลกนี้ สรรเสริญพระเจ้า
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์